สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิทธิ์ สิทธิโหรฟันธง พยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อัปเดตกันในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักและก็สุขภาพนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของ รายได้ที่มาจากการลงทุน ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจกับครอบครัวนะครับ ก็จะมีการเงินเข้ามาใหม่ๆในช่วงสัปดาห์นี้ และก็จะมีบางท่านนะครับ ที่จะมีรายได้จากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือบางท่านนะครับ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ จะมีการเจรจาติดต่อค้าขายสำเร็จในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ก็จะมาจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของรายจ่ายเนี่ยก็จะมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ บางท่านก็ มีการขยับขยายลงทุนเพิ่มนะครับ ในส่วนของกิจการงานหรือบางท่านที่ทำงานประจำก็อาจจะนำเงินเก็บมาลงทุนในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และก็ยังมีในส่วนที่จะเกิดจากการดูแลบ้านรถนะครับ การซ่อมบำรุงเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงสัปดาห์ที่จะต้องจัดสรรหรือบริหารการเงินให้ดีนะครับ สำหรับการงานนะครับ ก็จะมีบางท่านที่อาจจะต้องกลับไป ปัดฝุ่นโปรเจกต์งานเก่าๆที่ค้างคานะครับ แต่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะขยายงานตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้านะครับ แล้วก็ด้วยความที่ดาวการงานเดินถอยหลังเนี่ย เราอาจจะต้องรับภาระความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือการบริหารในส่วนของทรัพยากรให้รอบคอบวางแผนให้ดี แต่ที่สุดแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงรอบสัปดาห์นี้ เสริมมงคลนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในเรื่องของการทำงานเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ และก็เพื่อความมั่นคงในชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แนะนำบูชาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ พิธีสี่ภาคนะครับ และก็เพื่อการประสบความสำเร็จในการเจรจาค้าขายทำธุรกิจนะครับ ทาสุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีนะครับ เพื่อเป็นการเจรจาติดต่อค้าขายให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ความรักนะครับของคนที่มีคู่รักอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ อาจจะมีผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับการงานบ้างเพราะฉะนั้นการพูด ให้เข้าใจหรือการแบ่งเวลาให้กับคนที่เรารักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับในช่วงเวลานี้ สำหรับคนโสดนะครับก็คงจะไม่มีเวลาในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้แต่งกับงานไปก่อนอย่าเพิ่ง รีบด่วนที่จะสานสัมพันธ์กับใครนะครับเพราะเพราะอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารู้สึกดีหรือคนที่เราถูกใจนะครับ สุขภาพนะครับเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการงานค่อนข้างหนักหน่วงเพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาพักผ่อนทานอาหารให้ถูกหลักอนามัยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในจังหวะนี้นะครับแล้วก็ในการทำงานสำหรับบางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องใช้ ความรอบคอบและก็มีสติในการที่จะปฏิบัติงานในช่วงนี้ให้มากนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ครับ คำพยากรณ์นะครับสำหรับในรอบสัปดาห์นี้แล้วก็ขอฝากเพจโหราศิษย์ฟันธงนะครับพบกับ อาจารย์ท่านต่างๆนะครับที่จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์แล้วก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ติดต่อแอดมินนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ